โบราณมะพร้าวแก้วค่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ก็น่ากิน
แพ็คร้อย
เอาน้ำปลาหวาน
เอาเป็นน้ำปลาหวานนะ
ค่ะ
มันมีกระปุกขายแยกด้วยใช่ป่ะ ที่มีลาบูบูขายด้วยเนี่ย
แจ
ดูเหงื่อดูเหงื่อ มาเดินตัวเปล่าครับกลับตอนนี้เต็มมือ
อันนี้หมูครับ ได้ครับ
หมูอร่อย <coughs> แวะมาเดินเล่นๆโอ้โหของกินโคตรเยอะ
ดมยาดมล่วงหน้าก่อนเลย
โอ้ดูแดด
เรา
ฮะ
เราเปิดไปใช่ไหม
ล็อกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่นครปฐมนะเรามาเที่ยวตลาดนัดดอนหวาย เป็นตลาดน้ำฮะอยู่ที่วัดดอนหวาย แต่ตอนนี้แดดโคตรแรงเลยเดี๋ยวมาหาอะไรกินกันก่อน เดินดู ร้อนนะ อากาศร้อน
ของกินเต็มเลย
เออ
เค้กอร่อยมากนะครับ ลองดูก่อนสิครับ มาชิมได้ทุกคน
น่ารักจัง มันมีลูกกระต่ายนะ
ค่ะมีสายสะพายนะคะลูกค้า
สัตว์เลย
หลักๆเป็นของกินเป็นหลักเลยตลาดขายของกินล้วนๆเลย
กินอันเนี้ยได้อยู่แต่ขาออกมาค่อยซื้อ
อะไร เออเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแล้วกัน
เราต้องเดิน
นี่ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นห้องแอร์ด้วยนะ เดี๋ยวค่อยเดินมาดูแล้วกัน โอ้ ของกินล้วนๆเลย อันนี้ริมน้ำ ผมไม่รู้นี้
ป้ายแดงเจ้าเก่าครับอร่อย
เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะ เราเดินดูก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว ขากลับค่อยซื้อว่าจะกินอะไรดีของกินเยอะมาก
ไม่ตรงหน้าปกเท่าไหร่
อืม
ขาดกินในนี้เลย
ตุ้ม
หา
มีหาบด้วย กระลอม
ขนาดโดน
ที่โดนเสื้อยังเปียก
เออโดน
โหน่ากิน น่ากิน ของกินเพียบ น่ากินมาก
ติดนะ
บ๊ะจ่างก็มี
จ้าลองทานดูค่ะข้าวห่อใบบัวค่ะ
ซอปูตุ้ม
เอาผักกลับมาซื้อนี่สักเส้น
เดี๋ยวขากลับเราค่อยมาซื้อเล็งไว้ก่อน เราจะกินอะไรเราเล็งไว้ก่อน เยอะมากขนมก็เยอะ
ตาแท้ค่ะแป้งโม่เองนะคะตาแท้เป็นปรีใช้ยางเลยจ้ะพี่ ร้อนเลยค่ะ
จออันใหญ่เลย อืม
ยืนรอจะกินอยู่แล้ว
นี่ ชุดเท่าไหร่อ่ะ ชุดเท่าไหร่
80
80 บาท
แกเหรอจ๊ะ
จ้ะ
มีโบราณมะพร้าวแก้วค่ะ
โอ้ยไอ้นี่ก็น่ากิน
4 แพ็ค100
เอาแพ็คเลย เออ 30
ร้อนเนาะ
เอานี่อย่างเดียวดีกว่า
เมื่อวานฝนตกหนัก
จะเอาไปฝากแม่ไหม
เก็บได้นะลูกค้าของใหม่วันนี้เลย
มันเก็บไว้ได้ไหม
แม่ก็จะกินนะ
เก็บได้เป็นอาทิตย์
ฮะ
ใส่ตู้เย็นได้เลย
ซื้อกันค่ะซื้อกันแยก
160นี่เลยจ้ะลูกค้า จ้า
1 ชิ้นแล้ว เราช่องวัดเจด
ช่องวัดเจคิดเวลาพาวแก้วค่ะ
ไป โห อากาศก็ร้อนนะ ของกินมันเยอะครับผม เยอะมาก โอ้ดูเหงื่อดิ <laughs> ดูเหงื่อเสียอย่างเดียวคืออากาศอะที่เหลือของกินนี่แบบถ้าใครชอบเดินกินนะ เยอะมากขนมมันไม่ค่อยซ้ำกันไง
จะซื้อปลาทูเก็บไว้ทอดกินไหม
เออ คือ หลายแบบ หลายแบบหลายชนิดค้ากันไปฮะขนมของกินอะไรเงี้ยมันไม่ได้มาซ้ำๆกันนะเออของเยอะจริงของเยอะจริง นี่ไง เห็นไหม
เหงื่อแรง
มีน้ำปลาหวานด้วยเออดูน้ำปลาหวาน
มีน้ำปลาหวานมีกะปิหวานค่ะพี่เลือกเลย
อุ้ยปลายร่วง
ขอบคุณค่ะพี่
เอาน้ำปลาหวาน
เอาเป็นน้ำปลาหวานนะ
ค่ะ
มันมีกระปุกขายแยกด้วยอ่ะใช่ป่ะ
เป็นใส่กะปิกับไม่ใส่เอาไม่ใส่กะปินะ
หนึ่ง
ค่ะ
สแกนได้ค่ะพี่40 บาท
โอ้โห กุ้งตัวใหญ่นะ
มันไม่เขาทอดก็คิดว่าอะไรทอดอันนี้
ตัวใหญ่มาก อ๋อเหรอ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้ดิ
ลองดูดิ ลองดูไหม
ลองดูไหม
อันนี้มันเป็นกุ้งแห้งหรือว่า อันนี้เป็น กุ้งแห้งปกติเลยเหรอคะ
ทำไมมันตัวใหญ่จัง ตัวใหญ่มาก อ่ะ
25 40ค่ะ
ขอเลือกกัน
ได้ค่ะเลือกได้ไม่เป็นไรหยิบดูเลยถูกใจค่อยเอาไป
อันนี้ละกันค่ะ
ค่ะ รอฝนอยู่เนี่ย
น่าเห็นมืดมืดไม่ตกอืม ถ้าตกน่าจะเย็นกว่านี้
ใช่
ร้อนมาก
เมื่อวานตก
เมื่อวานมาส่งลูกครับตกตลอดเลย
แต่ที่นี่ก็ตกเยอะเหมือนกัน
ของเล่นก็มีขนมขนมขนม ขนมเต็มเลยเออ อันนี้ตัวอะไรนะลาบูบูอ่ะ
อืม
ที่มีลาบูบูขายด้วยเหรอ
พวงกุญแจ
ไปกำลังฮิตกำลังฮิต กำลังฮิตกำลังฮิตลาบูบู ซื้ออะไรอีกอ่ะ
กั้ง
กั้งดองน้ำปลา
อ๋อ ไม่ได้กั้งนะ ชุดเท่าไหร่อ่ะ ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละ50
50เองเหรอเออไม่แพงนะ
พอไหม
ไม่แพงนะเออ
ใช่ใช่ค่ะ
ไป ดูเหงื่อดูเหงื่อ เยอะมาก เต็มเลย ตอนมาเดินตัวเปล่า มาเดินตัวเปล่าครับกลับตอนนี้เต็มมือ นี่จอ
เอาไหม
ใหญ่ด้วย จะเอาแบบนี้หรือเอาแบบนี้
ได้หมด เราไปดู
เออเดี๋ยวไปดูก่อน
เรื่อยๆดูเรื่อย
เดี๋ยวไปดูก่อน ปู นี่
ๆอันนี้ทอดมัน
จ้ารับอะไรดีคะถามได้นะจ๊ะ
อัน แบบนี้เส้นเท่าไหร่อ่ะ
เส้นละ200โอ้ ฮัลโหล กี่เส้น อันนี้เหลือเส้นเดียวเหลือเส้นเดียวค่ะฮัลโหลค่ะ
แค่
เส้นเดียว อันนี้ลูกค้าจองแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็
เอาไปไหม
มีลูกค้าโทร
อยากกินก็เอา
ไปห้าเส้น
เออจะทอดไปเลยหรือว่าเอาไปทอดที่บ้าน
ไหมถ้ายังไม่ทอดเก็บได้นาน
เอาไปทอดที่บ้านก็ได้ไหม
เอาอันเนี้ยละค่ะ
จ้าจ้าเอาเส้นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
กุ้งก็อร่อยนะจ๊ะที่เป็นกุ้งล้วนๆเลย
อืม
ทอดไหมไม่ทอด
ไม่ทอด เดี๋ยวชิมไปอุ่น
เบนเก็บถาดเลยตังอันนี้ตัดครึ่งแล้วทอดให้พี่เขานะ กี่เส้นไม่ทอดไม่ทอด
เส้นเท่าไหร่คะ
จ้า
ไอ้จอเส้นเท่าไหร่
เส้นละ100จ้ะอันนี้ก็เส้นละ100จ้า ได้ค่ะ
เอ่อ
โอเค
นะคะ
แกอยากกินไหมล่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ
ทุกอย่าง
เออ อยากกินถามว่าอยากกินอะไรอยากกินทุกอย่างเลย เออ นี่ตัวละ480
กันเหรอ
นี่ก็มีเนี่ยเป็นถาดเออ
พี่ไปลองทอดมันปลากายอร่อยมาก
ขนมเพียบ
กล้าลืม พูดก็ไม่กล้าพูด
อะไรวะลืมกิน งั้นอย่าซื้อไปเลยเดี๋ยวไม่ได้กิน
ลืมกินได้ไหม
อ่ะ
จ้ารับอะไรคะลืมคืนหนูอร่อย ร้านเดียวกันค่ะ
อืม
ขนมลืมคืนอร่อย
จริงเหรอจะกินเหรอเอาไหม
อะไรมากะลอจิ๋วแล้วก็นี่
ให้ชิมค่ะมาแล้ว หยิบเลยค่ะ
กล่องเท่าไหร่คะ
มี100 150ค่ะ ไซส์150ไซส์นี้3กล่องลด50 บาทไซส์100 5แถม1ค่ะ
อันนี้100
ค่ะ5แถม1
5แถม1ซื้อ1แถม5ได้ไหม
ซื้อ1แถม5ไม่ได้
<laughs> ลองดูก่อนไง
อืม
เอานี้ก่อนหนึ่ง
ไม่เอาแบบนี้ไปเลยอ่ะ
แบบนี้3กล่องลด50 บาท
เอากล่องเล็กพอเอานี่เหรอ
แต่เงี้ยก็คุ้มกว่านะเพิ่ม50 บาท
อ่าเพิ่ม50
อันนี้มันจะของทอด
อืมรสชาติดี มันไม่ซื้อหรอกเห็นชอบ
อืม
เพราะอันนี้จะ35
เลือกกล่องได้ไหม
ได้เลือกเอามันจะตัวเล็กตัวใหญ่แต่น้ำหนักเท่ากันหมด
อ๋อ
ผมจะชอบมากะลอไม่กิน
มากระลองไหม
หวานกินหวานมากไม่ได้
ต้มลองชิมลูกชิ้นหมูดูดิ
ปลาก็อร่อยนะครับปลามาชิมได้ชิมได้ครับ
หมูแท้ป่ะ
เอามาชิมได้เลยพี่อร่อย ปิ้งแล้วก็มีนะครับทานบนรถเรือได้
อืม
แถมฟรี2ไม้เลยครับพี่10ไม้แถม2ไม้ครับ12ไม้100เดียว อันนั้นปลาครับ หมูอยู่นี่ครับขอโทษที อาทิตย์นี้ไม่มีเนื้ออาทิตย์หน้ามีครับ ชิมเลยครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะพี่
ลองดิ อ่ะ
ป้ายแดงเจ้าเก่าครับอร่อยนะครับ
อืม
เอามาชิมได้เลยพี่ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ
อร่อย
100เดียวเหมือนกันครับ
ลองชิมปลาดูก่อน
ชิมเลยชิมเลย
หมูอร่อยมากลูกชิ้นหมูอร่อย
นั้นปลานะครับ ป้ายแดงครับอร่อยครับอันนั้นเป็นปลานะครับ อันนี้หมูครับชิมได้ครับ
หมูอร่อยจริง
ไปกินข้าว แวะมาชิมได้เลยครับสดปิ้งแล้วก็มีนะพี่ไปทานบนเรือได้ ลวก
ลูกชิ้นมันต้องผ่านการนึ่งอยู่แล้วใช่ปะ
จ้า
มันต้องนึ่งมาอยู่แล้วใช่ปะลูกชิ้น
ใช่ใช่
เออมันก็สุกอยู่แล้ว
จ๋านี่หมูล้วน ผสมเอ็นก็ได้นะ
แบบที่ให้เราชิมเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
พี่จะชิมเอ็นไหม
อร่อยมาก ไม่เราชอบกินอย่างนี้
ลองชิมได้นะครับป้ายแดงเจ้าเก่านะครับขอบคุณนะครับ
อยากเอาลูกชิ้นปลาไปทำไอ้นี่เหมือนกันนะทำน้ำยา
เอามาชิมได้เลยครับ
ไป พอยังหรือต่อ
พอร้อนแล้วไม่ไหว
เขากำลังเป็นกระแสอยู่นะ บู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 เนี่ย ไอ้บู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 
แจกกระเป๋าแล้ว
นั่นไงตรงนั้น มีชินจังด้วย
ตรงเนี้ยเหรอ
มีชินจัง
เนี่ย
<laughs> ชินจังน่ารักว่ะ เฮ้ย ลูฟี่
ข้างบนเต็มเลย
เออ
นี่ตัวเล็กกว่าไอ้ตัวใหญ่กว่าที่บ้านเรานะ
ใช่ โอ้ก็เยอะนี่ไงร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ ร้อน
จะกินร้านนี้ใช่ไหมเอาของไปเก็บก่อนไหมหรือว่าจะยังไง
โอ้เข้าไปเลยเข้าไปเลย มากินร้านนี้แหละ
ตัวเองร้านนี้ไม่กั้งไข่จ้า
ร้อน ซื้อมาเยอะเลย อะไรนะ กุ้งเขาเรียกกุ้งอะไรนะ
กุ้งเสียบ
อ๋อ จอ นี่อร่อยมากเมื่อกี้ชิมดูแล้ว ลูกชิ้น หมู ร้อนมากไหม
เหงื่อท่วมๆอ่ะ
อ๋อ ไม่เท่าไหร่ เวลา
บางก่อนเดี๋ยวปิว
ปิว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 ลมแรง เออ เที่ยงพอดีเดี๋ยวกินข้าวก่อน โอ้ของ ก็หลังจากเดินเดินตลาดเรียบร้อยแล้วเราก็มาพักกินข้าวเที่ยงพอดีดูของเต็มโต๊ะเลย <laughs> เฮ้ยของกินเยอะมากเสียอย่างเดียวคือมันร้อน อืม อากาศร้อนร้อนร้อนจริงถ้าใครไม่คิดว่าจะเดินในอากาศที่ร้อนได้ก็ไม่แนะนำนะเออ แต่ถ้าฝนตกผมว่าน่าจะเย็นสบาย ตลาดน้ำดอนหวายเนี่ยก็คือว่าเปิด เสาร์อาทิตย์ เป็นหลักนะแล้วก็จริงๆไม่ได้ตั้งใจมาเดินนะก็คือเอาของมาให้ลูกที่โรงเรียนแล้วเราก็แวะเดินก็เลยติดกล้องมาด้วยก็เลยถ่ายครับผมซึ่งของกินเยอะมากไม่คิดว่า จะเป็นอย่างนี้ไงปกติไปก็จะเจอของใช้นะของแบบ ที่ระลึกเขาขายแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ของกินล้วนๆเอ้ยดีดี ไหนดูดิ ไปขอตัวทานอะไรก่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้วร้อนแล้วแล้วก็หิวด้วย โอเคครับผมขอบคุณครับ นี่เค้กส้มเนี่ย
อืมเอาไว้ทำกะ
เชี่ยวชาญอย่างเงี้ยน่าเอาไปกินที่บ้าน
เอาไว้ทำกะเพราถาด
ไม่ใช่
ฮะ ทำไม
นี่อะไรปลาเส้นเหรอปอเปี๊ยะปลาเส้น สายไหม โอ้ ลอย <coughs> เดิน แวะมาเดิน ของเต็มมือเลย โอ้ โอ้
ได้เลือกได้
นี่จะกลับแล้วนะ <laughs> จะกลับแล้วก็แวะเอา
ลูก โลหนึ่งกี่ลูกคะ
สองลูกก็ได้นะคะโลนึง
มะม่วงอะไรอ่ะ <coughs> มะม่วงอะไรเอ่ยหวานเหรอหรือว่าเปรี้ยว
เขาบอกว่าไว้ให้สัก2-3
มะม่วง
คืนนะคะ 2 คืน
ครับ
แล้วมันจะเป็นแบบที่เขาว่ามันหามๆอะยังไม่สุกอะแล้วมันจะหวานด้วยมันจะอร่อย
อ๋อ พันธุ์อะไรครับคุณยาย
เดี๋ยวสามแล้วอะ
เขียวสาม
อย่างอื่นมันหมดแล้วนะคะล่าแล้ว
อ๋อ
มะม่วงที่เป็นพันธุ์เบาอะมันจะแก่ก่อนแล้วหมดไปก่อน
อืม
มาเลยค่ะ เลือกลูกดำๆมาค่ะมันแก่จัดดิ
ดำ
พอแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนเดินเข้าไปมือเปล่า <laughs>
ร้อนมากใช่ไหมคะข้างใน
ร้อนครับผมร้อนมากเลย
<laughs>
แต่ประเด็นคือของกินทั้งนั้นเลยครับคุณยาย
จ้า ได้มาเยอะเลย
ตอนเดินไปมือเปล่าเลยครับคุณยาย ร้อน เอาของไปเก็บที่รถก่อนไป พอแล้ววันนี้ <coughs> แวะมาเดินเล่นๆโอ้โหของกินโคตรเยอะ เออ ของกินโคตรเยอะครับบอกเลย <coughs> มาหาได้ที่เนี่ยเพียบ ไหนได้อะไรมามั่ง ดูคุณนาย
ไหนดูซิถ่ายรูปหน่อยสิ
เยอะมาก โอเค
นี่อีกอ่ะ
สรุปเลย <coughs> ตลาดน้ำดอนหวายเนี่ยของกินเยอะมากครับผม ก็คือของกินล้วนๆเลยของกินเล่นของกินจริงจังของกินไม่เล่นก็อยู่ในนี้หมดเลย ร้านขาย อาหารก็เยอะครับผมแต่ประเด็นก็คือว่าอากาศค่อนข้างจะร้อนครับผม พอแล้วก็ถึงขั้นร้อนมาก ถ้าใครไม่ชินกับอากาศร้อนนะแล้วก็ต้องการตัวช่วยก็นี่ไง หาอย่างนี้มาสักตัว พัดลมมือถือสักตัวแนะนำเลยครับถ้าไม่ได้มาช่วงหน้าฝนหรือหน้าหนาวนะแนะนำเลยแต่ว่าถ้าเรื่องของกินแนะนำเหมือนเดิมว่าไม่ผิดหวัง เยอะจริงๆโอเคไปละทริปนี้ก็แค่นี้แหละบังเอิญมาตลาดน้ำดอนหวายนครปฐม ไปแล้วครับ บาย